เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 9:04 น.ป้าแตนหอบข้าวกระเพราทะเลพร้อมของใช้เยี่ยมลุงพลเผยนอนหลับสบายดีลุงพลบอกว่าไม่ต้องห่วงยืนยันในความบริสุทธิ์เตรียมหลักฐานพร้อมสู้คดี 9:21 น.กรมควบคุมโรคยืนยันกระจายวัคซีนโควิดเท่าเทียมการจัดสรรขึ้นอยู่กับวัคซีนที่มีความต้องการในการฉีดปรับตามสถานการณ์ 9:36 น.ผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวยังไม่ได้รับรายงานคลัสเตอร์ติดเชื้อโควิด 23 รายในห้างระบุตรวจเชิงรุกในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด 9:58 น.ศรีสุวรรณเตรียมร้องปปช.เอาผิดนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีเจตนาแอบแฝงขัดขวางการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup